โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Meme Sea กันอีกแล้วนะครับผม ต่อจาก EP ที่แล้วเลยก็คือเมื่อวานนี้นะครับผมที่ผมได้ลงไปแล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ฟาร์มจะให้ถึงเวล100มั้ง ลองดูเนาะว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยนี่เลยเราก็ต้องเข้ามาก่อน ใช่ ถ้าเราจะฟาร์มอะไรเราก็ต้องเข้ามาก่อนนะครับผม มันฟาร์มยังไงนะ ฟาร์มไงให้มัน วิชา อุ้ยพลังเขาโหดนะ ต่อยต่อยอู้ แรงจริงแรงจริง เฮ้ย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  เอากูด้วยอ๋ออุ้ย แต่เราก็ได้ไปด้วยนะโคตรดีอะไอ้แก ฟาร์มไปเรื่อยๆ ปึ๊บ เราก็ฟาร์มงี้ไปแหละมีใครมาแจมก็เราก็ได้อะนั่นแหละ เราก็ได้ด้วยเห็นปะ ดี กดก่อน เฮ้ยฟาร์มงี้ก็ดีกันเว้ย มือเปิบเลย ฆ่าเลยฆ่าเลยขอบคุณครับ ก็ดีอ่ะ สบาย เยี่ยม เยี่ยม <laughs> เราฟาร์มง่ายๆเลยอะของเราอะ เราแค่ไปต่อยก่อนเว้ย คุณผู้ชมก็เอาไปใช้ได้นะ บางทีผมว่าคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วแหละ <laughs> เออไม่งงอ่ะ แต่ไม่ก็มันอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้แบบช่วยกันฟาร์มได้อย่างเงี้ยก็ดีเลย นับหมดแล้วเนาะ สบาย ถ้าเผื่อไปไหนก็มีคนมาคอยทำอย่างนี้ให้เนี่ย สบายเลย <laughs> ชิลจัดอะ ชิลจัดนอนๆ ช่วยไม่ได้จริงๆคือเราก็จะจัดการเองด้วยตัวเองนั่นแหละ แต่แม่งมานัวอยู่แถวนี้ ให้ทำไงได้ใช่ปะ แล้วผลปีศาจเราก็เอ้ยไม่ใช่พลังของเราก็ดูจะแบบ ก๊อกๆไงไม่รู้อะ ได้หมดอะ เจล โอ้โหพลังโคตรเยอะเลยอะ เยอะพลังเยอะจัดอะเดี๋ยวเราอัพค่าพลังบ้างดีกว่าพลังชีวิต80ไป พลังเยอะๆเยอะยิ่งดี จะได้เวลาใครตีเราจะได้ไม่เป็นไรมากไง ถูกไหม คิดถูกหรือไม่ เออ อ๋อนี่มันคือ <laughs> หน้านี้เองเหรอ โอ้ย ได้ของฟรีถึงเวล100ตามยาวๆชิวๆเราได้ของด้วยอยู่แล้วเราสบายๆ <laughs> ไอ้ของเขาดีจริงๆว่ะ อุ้ย เอาสักหน่อยก็ได้ เราทำเป็นแบบว่ามือใหม่ไงมือใหม่แกะกล่อง จริงๆมันได้แล้ว เราก็ไปเรื่อยๆเลยป่ะ ไปถึง100 100อยู่ไหน โอเค น่าจะได้ทำน่าจะฟาร์มคนเดียวแล้วอันเนี้ย โอ้โห ปุ๊บปุ๊บกระโดด ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากจะ ชวนมาเต้นรำ มันไม่โดนอะดิ ปุ๊บ โอ้โห ตายปะ ตายไหมตายไหม โดนไหมโดนไหม ไม่โดน เฮ้ยเจ้า เออ ถล่มถล่มถล่มปราสาท มันก็ได้เยอะนะแต่ว่ามันดูจะตียากดีเราอะ หมัดแล้วกัน จริงหมัดเรามีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะเลย โอ้ มันเป็นข้อดีที่เลือดเรามีเยอะแล้ว ค่อนข้างเยอะนะเลือดเรา <laughs> โดนตีก็แม่งหยุดเลย อุ้ยจะหมดแล้วเลือดปึ๊บ โอ้โหแตก <laughs> ตัวแตกเลยไว้เร็วก็เจอ ทำไม เลือดแม่งไม่เพิ่มเจอกู ใช้ดาบใช้ดาบ กูจะตาย ผลวิไอ้นี่มันพลังของเรามันยังดูแบบง่อยๆอยู่นะครับ อ๋อ เยี่ยม111อะโอ้โหฟาร์มตรงที่พี่คนนั้นดีกว่า อย่างน้อยมันฟาร์มเราได้เยอะเลย ออกมาแล้วพี่ โอ้ <laughs> ผมโดนด้วยเนี่ยโดนหางเล่ด้วยเหรอ แสดงว่าเวลเริ่มเยอะ แล้ว ถึงได้โดนกับเขาด้วยนะ อ๋อรับภารกิจไปแล้ว น่าจะไปต่อยพี่เขาหรือเปล่าเมื่อกี้ ไปไม่ได้นะที่เราจะไปโดนเขา เอาให้เขาได้ไปเลยแล้วก็ รับหางเล่ของเราไป ชิวอะ อองตรงชิว ถ้าพี่เขาไปแล้วก็เรียบร้อยผมอะ เฮ้ย พลังเขาดีจัดเลยวะ เฮ้ย พี่เขาให้แบบ พี่เขาสบายเลย เฮ้ย thank you โคตรดีอ่ะ เข้าไปกันละ เอายังอยู่อ่ะ เฮ้ย นึกว่าไปกันแล้วน่ะ โอ้วันนี้สบายวันนี้ คนช่วยฟาร์ม นี่สบายสบายเลยวันนี้ อาจจะถึง150อะไรไปเลยฟาร์มเท่าที่ จะฟาร์มได้นะ ก็ มีปัญหาอยู่แล้ว มันไม่ใช่พลังใช่ไหมขี้เกียจนะผม แล้วก็พอ ผมอยากใช้อะไรที่มันเป็นแบบนี้นะ อุ้ย โอ้ เยี่ยม ปล่อยดีกว่าใช้ดาบเนี่ยใช้ดาบ จริงเราไปสุ่มไอ้นั่นได้แล้วนะพลังอ่ะ เออไปสุ่มพลังก่อนไหม ต้อง ตามธรรมเนียม3ไหม3ลองดู3 3เขียวมา เอาเมนู ไอเทมสีม่วงนี่พลังอะไรวะเอ้ยที่เราเคยมีมันพลังอะไรวะป้าป้า power เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งว่า ใช้ดีป่ะ มีเพชร4 อันแล้วเหรอโหดจัด อุ้ย ใช้ดาบดีกว่า ดาบฟันง่ายกว่า ดาบดีสุดแล้ว เดี๋ยวไปซื้อดาบกันดีกว่าเนาะเก็บเงิน แนะนำด้วยนะดาบซื้อตรงไหนอะไรก็คอมเมนต์ได้ ไม่รู้เลย เฮ้ยเหี้ยจะ อ๋อครบแล้วนี่หว่า คน ขายของ มาหาอะไรดูเลยว่ะ ไป250โอ้ยก่อนนี้ยาวๆเลยนะพูดถึงอะ มีอะไรให้ทำ นี่แหละ มันดีกว่าหรืออะไรวะ ไม้แขวนเสื้อ เอ้ยเอาถึง100อันนี้ดีกว่า150 130ดีกว่า130ใกล้ถึงละ อุ้ยแรงนะ ไม้แขวนเสื้อสแลชเมื่อกี้โคตรแรงเลย130แล้วโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวนี้มันไม่มีอะไรแล้วจริงๆนะครับผมวันนี้หมดละเดี๋ยวค่อยทำใหม่พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมกด sub ด้วยกด sub ด้วยบาย